ในประเทศไทยมีคำที่ใช้เรียกผู้หญิงที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมในการหลอกลวงผู้ชาย เพื่อเอาเงินหรือผลประโยชน์จากผู้ชาย โดยเฉพาะผู้หญิงที่ทำงานในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการบริการ เช่น พนักงานบาร์ พนักงานในสถานบันเทิง หรือแม้แต่นักเต้นระบำเปลืองผ้า อย่างกรณีนี้ โดยคำที่ใช้เรียกผู้หญิงในลักษณะนี้อาจมีหลายคำ แต่ที่ตรงและครอบคลุมที่สุดน่าจะเป็นคำว่า แมงดา แต่ใช้กับผู้หญิง นางนกต่อ นางนก หรือปลิง และเมื่อรวมกับความหมายของผู้มีอันจะกิน หรือเศรษฐีในภาษาไทย จึงขอใช้คำว่า เสี่ย นักธุรกิจ หรือเศรษฐี เพื่อให้เนื้อหามีความสละสลวยมากขึ้น กลโกงของเหล่านักเต้นระบำเปลืองผ้า ยาพิษและนักล่าแห่งวอลล์สตรีท กลุ่มนักเต้นระบำเปลืองผ้าในสหรัฐอเมริกา วางแผนหลอกล่อผู้ชายร่ำรวย เพื่อขโมยเงินจากบัตรเครดิตของพวกเขา แต่ไม่มีเหยื่อรายไหนกล้าแจ้งความเพราะอับอาย ในปี 2016 ผู้หญิง 4 คนและผู้ชาย 1 คน ถูกตัดสินจำคุกในข้อหาใช้ยาเสพติดกับผู้ชาย และขโมยเงินหลายพันดอลลาร์จากบัตรเครดิตของพวกเขา ในคลับระบำเปลืองผ้าที่นิวยอร์ก 3 ปีต่อมา หนึ่งในนั้นคือโรซิลิน หรือโรซี่คีโอ หัวหน้าแก๊ง ได้ไปถ่ายรูปในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโทรอนโต และได้ชมภาพยนตร์เรื่อง Hustlers ซึ่งเป็นเรื่องราวของเธอเองบนจอภาพยนตร์ ฉันไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นนักต้มตุ๋น เธอบอกกับนักข่าว ฉันเป็นนักธุรกิจหญิง ฉันแค่เลือกอาชีพผิดทาง ฉันฉลาดพอ ฉันรู้ดี เธอกล่าว และยอมรับว่าเธอเคยใฝ่ฝันที่จะเป็นนักธุรกิจที่วอลล์สตรีท ภาพในภาพยนตร์เรื่อง Hustlers ที่แสดงให้เห็นนักเต้นระบำเปลืองผ้าสองคน ที่แสดงโดยคอนสแตนต์วูและเจนนิเฟอร์โลเปสกำลังหลอกล่อเสี่ยให้เข้าไปในคลับระบำเปลืองผ้า เพื่อใช้ยาและปล้นเงิน ภาพ Hustlers ตามที่โรซี่เล่า พ่อแม่ของเธอเป็นผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชา ที่เดินทางมาสหรัฐเพื่อหวังจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่สุดท้ายก็ทิ้งเธอไว้กับปู่ย่าตายาย เพื่อไปใช้ชีวิตอย่างอิสระ โรซี่เลิกเรียนตอนอายุ 17 ปี และเริ่มทำงานในร้านอาหารเล็กๆ เพื่อหาเงินช่วยปู่ย่าตายาย ช่วงกลางคืนและตอนเช้ามืด เธอชงกาแฟและรับออเดอร์จากลูกค้า ซึ่งหลายคนเป็นพนักงานของคลับสุภาพบุรุษชื่อเลสที่อยู่ใกล้ๆ คืนหนึ่ง ผู้จัดการคนหนึ่งของคลับเลสให้ทิปเธอ 20 ดอลลาร์สำหรับกาแฟแก้วหนึ่ง มองสำรวจโรซี่ตั้งแต่หัวจรดเท้า และเสนอให้เธอมาที่คลับเลสถ้าอยากได้เงินเพิ่ม เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงต้นยุค 2000 เมื่ออุตสาหกรรมการเต้นระบำเปลืองผ้าในสหรัฐกำลังรุ่งเรือง การเต้นระบำเปลืองผ้าต่อหน้าสาธารณะ ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นการลดทอนศักดิ์ศรีอีกต่อไป แต่ถูกมองว่าเป็นการปลดปล่อยทางเพศและการเสริมสร้างศักยภาพ คลับระบำเปลืองผ้าได้ทำการโฆษณาตัวเองว่า เป็นสถานที่สนุกสนานแต่ไม่เป็นอันตรายสำหรับทั้งชายและหญิง เหล่าดาราและนักกีฬาก็ต่างยินดีที่จะถ่ายรูปร่วมกับนักเต้นระบำเปลืองผ้า โรซี่ดูโทรทัศน์และเห็นเงินสด กองโตที่นักเต้นนับหลังเลิกงานในแต่ละคืน วันรุ่งขึ้น เธอไปที่คลับเลส และถูกรับเข้าทำงานทันที ด้วยค่าจ้าง 500 ถึง 1,000 ดอลลาร์ต่อคืน หลังจากทำงานมาหลายปี รายได้ของเธอเพิ่มขึ้นเป็น 2,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง แต่โรซี่รู้ว่าขุมทรัพย์ที่แท้จริงคือแมนฮัตตัน ย่านไทม์สแควร์ เธอจึงย้ายไปทำงานที่บาร์ Hustler และได้พบกับซาแมนธาฟ็อกซ์ซึ่งต่อมาเป็นผู้ร่วมสมคบคิดในคดีนี้ โรซี่และซาแมนธาเมื่อถูกจับในปี 2014 ภาพ ATI ซาแมนธาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจากย่านบรอนซ์ เธอเริ่มเต้นตั้งแต่อายุ 19 ปี และเป็นนักเต้นที่มีรายได้มากที่สุดของบาร์มาหลายปี แต่ตอนที่ทั้งคู่พบกัน ซาแมนธาอายุเลย 30 ปีแล้ว ซึ่งถือว่าแก่แล้วตามมาตรฐานของนักเต้นระบำเปลืองผ้า แทนที่จะแย่งกันลูกค้า ทั้งคู่ก็ตระหนักว่าการทำงานร่วมกันจะทำเงินได้มากกว่า เพราะผู้ชายมีแนวโน้มที่จะควบคุมตัวเองได้น้อยลงเมื่อถูกรุมล้อมด้วยผู้หญิงหลายคน โรซี่สรุป ลูกค้าส่วนใหญ่ที่นี่เป็นเศรษฐีวอลล์สตรีท มีบางคนนำเงินสด 100,000 ดอลลาร์มาที่บาร์และใช้หมดภายใน1ชั่วโมง และนั่นคือในปี 2007 ด้วยความสง่างามและเงินสดปึกใหม่ ผู้ชายที่มีภรรยาแล้วยังคงให้พวกเธอและนักเต้นทำการบริการทางเพศที่น่ารังเกียจจนคาดไม่ถึง และเมื่อพวกเขาเมาก็เริ่มทำร้ายร่างกายและด่าทอ สาวๆยังต้องจ่ายค่าธรรมเนียม 300-500 ดอลลาร์ต่อวัน เพื่อทำงานและแบ่งรายได้ 40% ให้กับบาร์ในแต่ละคืน ทั้งหมดนี้รวมถึงวิกฤตเศรษฐกิจในปี 2008 ทำให้ลูกค้ามาที่บาร์น้อยลง และไม่ใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยอีกต่อไป โรซี่และซาเมนธาจึงคิดวิธีหาเงินใหม่
การออกล่า พวกเธอชวนการีนา ปาสคุชชีซึ่งเป็นพนักงานเสิร์ฟในบาร์และหมอนวดอิสระให้เข้าร่วมแผน โรซี่และการีนาจะไปตามบาร์และร้านอาหารทั่วเมืองเพื่อจีบผู้ชาย พวกเธอแต่งตัวเหมือนคนทำงานออฟฟิศ แกล้งทำเหมือนเพิ่งเลิกงาน และทำงานมันเหนื่อยๆ และเมื่อเห็นบัตรแพลตินัม นาฬิกาฮูโบล หรือปาเต็กฟิลิป พวกเธอก็รู้ว่านี่คือฉลามที่พวกเธอต้องจับให้ได้ การีนา ปาสกุชชีขณะถูกจับกุมในปี 2014 ภาพ ATI เมื่อลูกค้าตกลงไปที่คลับระบำเปลืองเพร่อ สาวๆ ก็จะได้ส่วนแบ่งรายได้จากบาร์ แต่กลโกงเริ่มซับซ้อนขึ้น เมื่อพวกเธอชวนลูกค้าใช้ยาเสพติดเพื่อฉวยโอกาสตอนที่พวกเขาเมายา เพื่อถอนเงินจากบัตร แต่บางครั้งลูกค้าก็เหนื่อยเกินไป และปฏิเสธที่จะใช้ยาเสพติด ซาแมนธาจึงคิดวิธีที่จะผสมยาเสพติดลงในเครื่องดื่มอย่างลับๆ แค่โรยเล็กน้อยเท่ากับเกลือหนึ่งหยิบมือ เธอให้การในภายหลัง ยอดเงินในบัตรของลูกค้ามีจำนวนมาก และมักจะถูกจับตามองจากฝ่ายป้องกันการฉ้อโกงของบริษัทบัตรเครดิต ดังนั้นกลุ่มนักเต้นระบำจึงแค่แกล้งทำตัวเป็นผู้ช่วยของเหยื่อ และใช้ทักษะการพูดคุยทางโทรศัพท์ เพื่อหลอกล่อบริษัทได้อย่างง่ายดาย โรซี่บอกว่า เธอจะคอยบอกตัวเองเสมอว่า ทันทีที่มีเงินในบัญชีมากพอแล้วจะหยุดทำงานนี้ แล้วพอมีเงิน100,000 ดอลลาร์ก็บอกว่าขอครึ่งล้านดอลลาร์แล้วจะเลิก เธอกล่าวว่า แล้วหลังจากนั้นก็คือ ขอ1 ล้านดอลลาร์แล้วจะเลิก มันไม่เคยพอเลย นักเต้นระบำเปลืองเพรื่อยังคิดว่าเหยื่อจะไม่อยากโทรหาตำรวจ หรือบ่นว่าถูกหลอกที่คลับระบำเปลืองเพรื่อ พวกเธอคิดว่าผู้ชายส่วนใหญ่จะอับอายและยอมรับความเจ็บปวด และโทษตัวเองว่าเมาเกินไปในคืนนั้น โรซี่ในการสัมภาษณ์กับสื่อในปี 2019 เมื่อภาพยนตร์เรื่อง Hustler ออกฉาย ภาพ ABC สิ่งที่พวกเธอไม่ได้คิดถึงก็คือ หนึ่งในเหยื่อก็คือ หมอซิยัตยูนัน ซึ่งยังไม่ได้แต่งงาน และไม่กลัวที่จะเสียหน้ากับเจ้านาย พระอธิการอาถาการพังไม่เป็นท่า ยูนันได้รับโทรศัพท์จากบริษัทบัตรเครดิตว่าใช้เงินไป 135,000 ดอลลาร์ที่บาร์ระบำเปลืองเพรื่อ แพทย์โรคหัวใจผู้ร่ำรวยจากนิวเจอร์ซีย์บอกว่า เขาไม่เคยไปคลับนั้น ไม่ต้องพูดถึงการถูกกล้องวงจรปิดจับภาพ 3 คืนติดต่อกันที่นั่น เขาจำได้แค่ไปเที่ยวกับการีน่า3 ครั้ง พร้อมกับน้องสาวของเธอ และไม่รู้ตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น คดีความระหว่างเขากับบริษัทบัตรเครดิตทำให้เขากลายเป็นเป้าสายตาของสาธารณชนที่ว่า เสียเงินให้ผู้หญิง แต่กลับไปฟ้องร้องเพื่อเอาเงินคืน ไม่มีใครเชื่อว่าเขาถูกหลอก ยกเว้นตำรวจ ในความเป็นจริงตำรวจได้ตามรอยนักต้มถุนพวกนี้มาหลายเดือนแล้ว ก่อนหน้าหมอยูนันมีพยานนิรนามอีกคนหนึ่งที่เคยให้บันทึกเสียงกับตำรวจ ในนั้นเขากำลังโทรศัพท์หานักเต้นระบำเปลืองเพรื่อคนหนึ่งอ้อนวอนให้คืนเงิน 17,000 ดอลลาร์ให้เขาเพราะชีวิตของเขาตกต่ำอย่างแท้จริง ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้คืนเงินให้เขา แต่กลับบอกความจริงกับเขา แต่เพื่อดำเนินการจับกุมโรซี่ ซามันธาและการีนาตำรวจกำลังดิ้นรนเพื่อหาเหยื่อที่พร้อมจะให้การ จำนวนคนที่พร้อมจะให้การกับเราน้อยมากจนไม่สมเหตุสมผล นักสืบสวนกล่าวว่า ผู้ชายไม่ต้องการยอมรับว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อของผู้หญิง และหมอซิยาตยูนันก็คือคนที่พวกเขาต้องการ ตำรวจตามรอยผู้สมรู้ร่วมคิดหญิงสาวคนหนึ่งของกลุ่มนักเต้นทั้ง3คน และคำให้การของเธอกลายเป็นหลักฐานชิ้นต่อไปในการตั้งข้อหา หลังจากการสืบสวนนาน 8 เดือน ปฏิบัติการของกรมตำรวจนครนิวยอร์ก และสำนักงานอัยการพิเศษด้านยาเสพติด และสำนักงานปราบปรามยาเสพติด หรือ DEA ได้นำไปสู่การฟ้องร้องนักเต้นระบำเปลืองเปลือย 3 คน ผู้สมรู้ร่วมคิดหญิงสาวอีกหนึ่งคน และผู้จัดการบาร์ชายอีกหนึ่งคน มีเพียง 4 คนเท่านั้นที่ได้รับการระบุว่าเป็นเหยื่อ ขณะที่จำนวนที่แท้จริงมีมากกว่านั้นมาก ตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Hustlers ที่อ้างอิงจากเรื่องนี้มีเจนนิเฟอร์โลเปสรับบทเป็นซาแมนธา ซาแมนธาและโรซี่ถูกตั้งข้อหาทั้งในความผิดสมคบคิดฉ้อโกง ลักทรัพย์ในความผิดร้ายแรง ทำร้าย และปลอมแปลงเอกสาร ทั้งสองได้รับสารภาพเพื่อรับโทษรอลงอาญา 5 และ 6 ปีตามลำดับ ส่วนเพื่อนร่วมแก๊งได้รับโทษรอลงอาญา ภาพยนตร์ Hustlers ในปี 2019 ได้แรงบันดาลใจจากคดีนี้ โดยมีเจนนิเฟอร์โลเปสรับบทเป็นซาแมนธาและคอนสแตนวูรับบทเป็นโรซี่ โรซี่ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับประสบการณ์ของเธอ ในฐานะหนึ่งในหัวหน้าแก๊งนี้ ชื่อเรื่องว่า The Sophisticated Hustler การีนารู้สึกตื่นเต้นกับภาพยนตร์ และไปร่วมงานเปิดตัวพร้อมกับโรซี่ ไม่เหมือนกับเพื่อนทั้งสองซาแมนธาไม่ค่อยตื่นเต้นกับการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ ในปี 2019 เธอกล่าวว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้อ้างอิงจากข้อมูลที่เป็นเท็จ และฟ้องร้องเจนนิเฟอร์โลเปสในเรื่องที่นักแสดงหญิงได้ถ่ายทอดบทบาทของเธอในภาพยนตร์ เธอกล่าวว่า พวกเขากำลังแต่งเรื่อง ฉันไม่ใช่นักเต้นระบำเปลืองเพรื่อ นั่นเป็นการหมิ่นประมาท อย่างไรก็ตาม เธอแพ้คดี ต่อมาซาแมนธาได้เขียนหนังสือชื่อว่า Underscore ยืนยันว่านี่คือความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เธอทำในช่วงที่เกิดการฉ้อโกงจริง